เมื่อ ได้รถใหม่ไมล์น้อยแล้วนะครับ ก็ต้องได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ เพราะเฮียตระหนักเสมอนะครับ ตระหนักเสมอว่าเงินของลูกค้าทุกท่านนะครับ มีคุณค่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นผ่อนรถแต่ละคันนะครับเฮียจึง สรรหาดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดนะครับ ให้ลูกค้านะครับ บอกได้เลยถูกที่สุดในตลาดนะครับ ของเฮียเริ่มต้นที่ สองจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้านะครับ ข้อดีนะครับ ที่ลูกค้านะครับจะได้นะครับจากการออกรถที่ Ae Autocar นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาพูดให้ฟังนะครับว่า ห้า ข้อดีของเรามีอะไรบ้างนะครับ ลูกค้าจะได้อะไรจาก ห้า ข้อดีนี้บ้างนะครับ มาฟังกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ บอกได้เลยว่าที่นี่นะครับ Ae Autocar นะครับ ออกรถใช้เงินเพียง หก บาทเท่านั้นนะครับ หก บาทออกรถได้เลยนะครับ ทุกคันแล้วก็ทุก segment นะครับ ไม่ว่ารถ จะเป็นรถยุโรปนะครับ เป็นรถญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นเอาผาดเวลไฟนะครับ รถในกลุ่มพวกนี้ก็ออกรถที่เรานะครับ ใช้เงินแค่ หก บาทออกได้เลยนะครับ เพียงนะครับลูกค้านะครับ มีงานทำที่ชัดเจนแล้วก็สามารถ ตรวจสอบได้ว่าเอ่อทำงาน มีรายได้เท่าไหร่ทำงานอะไรมีรายได้เท่าไหร่นะครับ แค่นี้ก็สามารถออกรถกับเราได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีประวัติดีนะครับ หรือมีประวัตินะครับ แค่ เพียงทำงานนะครับ ชัดเจนแล้วก็ไม่ติดแบล็คลิสต์ก็ออกรถกับเราได้เลยนะครับ ใช้เงินเพียง หก บาทเท่านั้นนะครับ ข้อที่สองนะครับ เป็นปัญหามากนะครับ ข้อนี้ก็คือมีลูกค้านะครับ ถามกันมาเยอะมากเลยว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะออกรถได้นะครับ วันนี้นะครับเฮียมาบอกเลยนะครับว่า ของเฮียนะครับ รับเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีขึ้นไปนะครับ อายุ สิบเก้า ปีออกรถได้แล้วนะครับ ที่นี่นะครับ ที่ Ae Autocar นะครับ อายุ สิบเก้า ปีออกรถได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่อายุ สิบเก้า ปีเต็มแล้วนะครับ มาออกรถกับเฮียได้เลยครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เมื่อก่อน สิบเก้า ออกไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เฮียรับอายุ สิบเก้า ปีแล้วนะครับ สิบเก้า ปีมาหาเฮียได้เลยนะครับ ขอเพียงเหมือนเดิมนะครับ ทำงานชัดเจนนะครับ ตรวจสามารถตรวจสอบได้ มาหาเฮียได้เลย สิบเก้า ปี มีรถขับแน่นอนนะครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่า โดนใจลูกค้าแน่นอนนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับ มีรถให้เลือกนะครับ มากกว่านะครับ สองร้อย คันนะครับ และรถแต่ละคันนะครับ เป็นรถสวยรถใหม่ไมล์น้อยนะครับ รถคัดเกรดนะครับ เราคัดเกรดรถมาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะรถในกลุ่มของปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ เรามีให้เลือกหลักร้อยนะครับ รถอยู่ในเกณฑ์ สี่ ปีนะครับ เรามีให้เลือกนะครับ เฉพาะรถเกณฑ์ สี่ ปีเนี่ยเกือบ สองร้อย คันนะครับ บอกได้เลยว่า เข้ามาหาเฮียนะครับ บอกได้เลย มีให้เลือกจุใจแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ เอส ยู วี พี พี วี นะครับ เรามีให้เลือก เยอะแยะมากมายนะครับ โดยเฉพาะนะครับ Jazz จี เค กับ All New สองพันยี่สิบ นะครับ โฉม สองพันยี่สิบ นะครับ เฮียบอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับ บอกได้เลยมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วที่สำคัญของเราออกรถนะครับ นอกจากรถหกบาทแล้วบอกได้เลย สองชั่วโมงรับรถได้เลยนะครับ ในรถกลุ่มนี้นะครับ เฮียจัดให้นะครับ รับรองไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนเข้ามาหาเราจบแน่นอนนะครับสำหรับคนที่จะได้รถใหม่ไม่น้อยนะครับ มา ข้อที่สี่นะครับ ข้อนี้ก็สำคัญมากนะครับ เมื่อ ได้รถใหม่ไม่น้อยแล้วนะครับ ก็ต้องได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ เพราะเฮียตระหนักเสมอนะครับ ตระหนักเสมอว่าเงินของลูกค้าทุกท่านนะครับ มีคุณค่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นผ่อนรถแต่ละคันนะครับเฮียจึง สรรหาดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดนะครับ ให้ลูกค้านะครับ บอกได้เลยถูกที่สุดในตลาดนะครับ ของเฮียเริ่มต้นที่ สองจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสี่ปีนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าเทียบกับอัตราดอกเบี้ยปกตินะครับรถหนึ่งคันนะครับผ่อนดอกเบี้ยถูกกันเป็นแสนแน่นอนนะครับ เดือนหนึ่งห่างกันเป็นพันบาทแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับอัตราดอกเบี้ยปกติทั่วๆไปนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับในกลุ่มที่ผ่อน เต็มเทอมนะครับยังมีดอกเบี้ย สี่จุดศูนย์ ให้นะครับ ดอกเบี้ย สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเฮียบอกได้เลยว่า ผ่อนเต็มเทอมนะครับ ดอกเบี้ยห่างกันเกือบ สองแสน นะครับเฮียจะบอกให้เพราะว่าตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยมีคนรู้นะครับ แล้วก็ไม่มีค่อยได้ใช้นะครับ แต่มาเฮียนะครับเฮียเน้นให้เสมอนะครับพอลูกค้าซื้อรถกับเฮียเนี่ยเฮียเน้นให้เสมอนะครับ ว่าจะต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะต้องได้ดอกเบี้ยที่ถูกนะครับ เพื่อผ่อนแล้วเนี่ยลูกค้า จะได้คุ้มทุนมากที่สุดนะครับ เงินของลูกค้าจะมีประโยชน์สูงสุดนะครับ เพราะว่าเราคัดสรรดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ หลังจากได้ทุกอย่างไปแล้วนะครับ ข้อที่ห้านะครับ เมื่อได้รถไปแล้วก็อยากให้ขับขี่อย่างมีความสุขครับ เฮียมีนะครับ รับประกันสูงสุดให้นะครับ ถึงหกปีนะครับ ตอนนี้บอกได้เลยว่าสุดประเทศไทยนะครับ รับประกันสูงสุดหกปี และก็ หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ แล้วแต่ว่าอย่างไหนจะถึงก่อนกันนะครับ เรามีนะครับประกันของนะครับ Car Take Care นะครับ ให้ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าของเรานะครับ บอกได้เลยว่า ถ้าเกิดท่านเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ ในขณะที่ใช้รถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางแตกนะครับ แบตอาจจะหมด อาจจะออนกุญแจทิ้งไว้ แบตหมดนะครับ เปิดเครื่องเสียงทิ้งไว้ แบตหมด หรือลืมกุญแจไว้ในรถนะครับ ไป ลืมกุญแจไว้ในรถ รถเกิดล็อกประตูเปิดไม่ได้นะครับ ทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับการใช้รถนะครับเรามีบริการฉุกเฉินให้นะครับสามารถโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่ใช่โทรได้เฉพาะกลางวันนะครับกลางคืนนะครับท่านเดินทางระหว่างกลางคืนเกิดยางแตกนู่นนี่นั่นนะครับสามารถโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรามี call center นะครับคอยรับสายท่านนะครับแล้วก็คอยส่ง หน่วยฉุกเฉินไปช่วยท่านนะครับไปช่วยท่านท่านจะได้ใช้รถอย่างปลอดภัยและมีความสุขนะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้สุดประเทศไทยนะครับหกปี หกหมื่น โลนะครับ แล้วก็มีบริการให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับบอกได้เลยมีหัวข้อการรับประกันชัดเจนนะครับมีอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเราให้กับลูกค้าไปด้วยนะครับสำหรับลูกค้าของ Ae Autocar นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เฮียฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วดูจบแล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์กับเพื่อนกับพี่กับน้องเรานะครับหรือว่ากับคนที่อยากได้รถอยู่นะครับก็ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพจตลาดรถ Ae Autocar นะครับพนัสนิคมนะครับบอกได้เลยนะครับที่นี่คัดสรรสิ่งที่ดีไว้ให้ลูกค้า เสมอนะครับแล้วก็ ส่วนใครที่แนะนำนะครับที่แนะนำที่แนะนำแล้วก็ติดต่อมาบอกว่าเออเนี่ยอันเนี้ยแนะนำให้เพื่อนอะไรเงี้ยเราก็มีค่าแนะนำ ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่แชร์ออกไปและแนะนำลูกค้าออกไปนะครับให้ลูกค้ามาติดต่อมาหาเพจเราโดยตรงนะครับหรือว่าโทรที่เบอร์เฮียก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เห็นคลิปนี้บอกได้เลยมีแต่ได้กับได้นะครับสำหรับวันนี้เฮียไปก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสิ่งดีๆนะครับที่ Ae Autocar มอบให้นะครับหรือว่าสิ่งที่ดีที่ลูกค้าที่อยากได้รถนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับใช้รถนะครับอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้นะครับเฮียไปก่อนนะครับสวัสดีครับ